สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังตอนนี้เป็นตอนแรก วันนี้นะครับจะชวนคุยเรื่องภาพยนตร์เรื่อง Wicked นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเจาะไปที่เพลงเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้เลย ก็คือเพลง Defying Gravity นะครับ ตอนที่ทำพอดแคสต์นี้เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งมันจะเป็นคนละตอนกับตอนที่มันออกเผยแพร่เนาะหนังเรื่อง Wicked for Good นะครับหรือจะเรียกว่า Wicked Part ทู ก็ได้เนี่ยยังไม่เข้านะครับจะต้องรอไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ ตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็มีความลุ้นๆอยู่มันจะออกมาดีไหมนะครับนะ Wicked เนี่ยก็จะเหมือนกับหนังใหญ่ฮอลลีวูดในยุคปัจจุบันก็คือจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรกเนี่ยมันจะยังไม่จบมันจะไปจบที่แบบว่าฉาก peak อยู่ฉากหนึ่งนะครับแล้วก็ภาคสองเนี่ยนะครับจะเรียกว่าภาคสองมันก็ไม่ได้เนาะเพราะจริงมันคือหนังเรื่องเดียวกันเนี่ยก็จะไปเล่าต่อจนจบฉากนั้นนะครับจากฉากนั้นเป็นต้นไป นะครับ Wicked เนี่ยดัดแปลงมาจากภาพยนตร์เพลงนะครับที่ดังมากตั้งแต่ประมาณยุคช่วงปลาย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 ปี เก้าสิบ แล้วก็ช่วงต่อ สองพัน นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ก็เคยได้ดูละครเพลงเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่ไปดูภาพยนตร์ภาคแรกเนี่ยก็ชอบมากๆเลย นะครับเกริ่นนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ Wicked เนี่ยมันจะเป็นหนังเบื้องหลังของตัวร้ายที่ดังมากนะครับจากภาพยนตร์คลาสสิกสุดๆเรื่องนึงเลยก็คือ Wizard of Oz นะครับในในเรื่องนั้นเนี่ยก็จะมีแม่มดแบบเป็นตัวร้ายที่แบบว่าคอยแบบสร้างความวุ่นวายสร้างแบบดูเป็นแบบเป็นคนไม่ดีแบบสุดๆเลยนะครับแต่ว่าหนัง Wicked เนี่ยมันก็จะไปเผยให้เห็นแบบเบื้องหลังของแม่มดคนนั้นนะครับเอลฟาบ้าว่ากว่าเขาจะมาเป็นตัวร้ายเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วเขาเป็นแบบเขาเป็น Wicked คือเขาเป็นคนไม่ดีตามที่แบบใครๆพูดถึงหรือเปล่านะครับ มันมีจุดหนึ่งที่ผมก็คิดว่าน่าสนใจดีก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกภาพยนตร์ดิสนีย์เนี่ยมันก็จะชอบทำอะไรแบบนี้เนาะไปดูเบื้องหลังตัวร้ายว่าแบบแต่ก่อนมาลิฟิเซนต์เป็นยังไงแต่ก่อนครูเอล่าเดวิลเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งบางคนก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อเชยแล้วก็แบบน่าแบบเซ็งแล้วอะในยุคนี้นะครับแต่ว่าตอนสมัยที่ Wicked ออกออกแบบแสดงตอนนั้นเนี่ยประมาณปี สองพันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แบบมันก็มันตอนตอนที่ผมไปดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกดีว่ะแบบเออเล่าเรื่องจากมุมมองตัวร้ายแบบนี้ นะซึ่งตามเนื้อเรื่องเลยเนี่ยคือคือในโลกในโลกแฟนตาซีโลกออสเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีมนุษย์เนี่ยอยู่สองประเภทอันนึงก็คือเป็นมนุษย์แบบเราเนี่ยแหละแบบมนุษย์จริงๆแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์นะครับก็คือเป็นสัตว์ที่เดินสองขาได้แล้วก็สามารถพูดภาษากับมนุษย์ได้ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยสัตว์เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นแบบประชากรชั้นสองนะครับแล้วก็จะมีคนแบบว่าพยายามรู้สึกว่าสัตว์เนี่ยก็แบบ เดินสี่ขาแล้วก็ใช้งานไปไม่ต้องมาพูดจาอะไรแบบคนหรอก นะครับซึ่งตัวเอกของเรื่องเอลฟาบ้าเนี่ยก็เป็นเป็นเด็กที่เกิดมาแล้วก็เป็นเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่รักเพราะว่าแบบไม่สวยเธอจะแบบว่าผิวเธอเนี่ยเป็นสีเขียวทั้งตัวเลยซึ่งไม่มีใครเป็นแบบนั้นนะครับตัวเอลฟาบ้าเนี่ยเป็นตัวละครที่เขาเขาใช้คำว่า color coded ก็คือจริงๆแล้วเธอก็คือคนผิวดำในอเมริกานั่นแหละแล้วก็ตัวเรื่อง Wicked เนี่ยมันก็พยายามสื่อไปถึงการเหยียดผิวนะครับแล้วก็จริงๆก็เหยียดเพศด้วยที่อยู่ในสังคมอเมริกานะครับแล้วก็เอลฟาบ้าเนี่ยจากที่แบบเป็นคนที่แบบพ่อแม่ไม่รักแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้แบบเหมือนกับตามน้องสาวตัวเองไปเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์จนในที่สุดเนี่ยก็ใช้เหมือนกับความสามารถที่อยู่ในตัวเนี่ยแบบใช้เวทมนต์ได้แบบเก่งกาจกว่าใครเพื่อนนะครับแล้วก็ช่วงพีคของของละครเรื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับก็คือตอนที่เอลฟาบ้าเนี่ยเหมือนกับเรียนรู้ที่จะบินได้เป็นครั้งแรกแล้วเธอก็ร้องเพลง Defying Gravity ออกมาเป็นละครเพลงอะเนาะมันก็ต้องมีร้องเพลงนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นมันเป็นเพลงที่แบบพีคมากๆแล้วก็ผมชอบมากๆนะครับชอบตั้งแต่ตอนที่สมัยไปดูละครเพลงเมื่อ ยี่สิบ ปีนะครับเกือบยี่สิบ ปีแล้วแล้วก็ตอนที่ดูภาพยนตร์ Wicked Part วันเนี่ยนะครับที่ฉายปีที่แล้วเนี่ยก็ฉากไคลแม็กซ์ของ Part วันเนี่ยก็คือเพลงนี้เลย Defying Gravity ก็ชอบมากเลยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Defying Gravity กันกันต่อนะครับเป็นประเด็นหลักของหัวข้อพอดแคสต์วันนี้นะครับแต่ว่าก็พูดนิดนึงคืออย่างที่บอกว่าพอดแคสต์นี้เนี่ยพูดในแบบหนึ่งอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่หนังภาคสองเนี่ย Wicked for Good เนี่ยจะฉายนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยแบบ มันมีทั้งความลุ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบไม่น่ารอดยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าถ้าดูจากละครเพลงเนี่ยอะไรที่มันดีๆมันอยู่ครึ่งแรกเลยนะครับคือก่อน Defying Gravity เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงเพราะๆหรือเนื้อเรื่องส่วนที่น่าจดจำนะครับครึ่งหลังเนี่ยจำได้ว่ามันจะสั้นมากเพราะว่าเหมือนเหมือนมันผ่านช่วงพีคไปแล้วอะนะครับครึ่งหลังก็คือแค่เล่าให้มันจบๆไปแบบให้เรื่องมัน complete นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้ามันมากลายมาเป็นภาพยนตร์ part two ทั้งเรื่องเนี่ยมันจะออกมา work ไหมนะครับหรือมันจะเหมือนไอ้อีกภาพยนตร์อีกเรื่องนึงที่ก็แบ่งเป็น part วัน part ทูเหมือนกันที่ก็เคยแบบดังมากก็คือ It ของ Stephen King นะครับซึ่ง part วันเนี่ยดีมากๆแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ part ทูก็แบบห่วยลงไปเลยเพราะว่าอะไรที่ดีๆเนี่ยแบบดัดแปลงมาจากนิยายเนี่ยมันเก็บเข้าไปใส่อยู่ใน part วันหมดแล้วนะครับ อ่ะกลับมาพูดถึงเพลง Defying Gravity แล้วก็ฉากที่เอลฟาบ้ารู้ตัวว่าตัวเองบินได้ดีกว่านะครับหลังจากที่เอลฟาบ้าเนี่ยใช้เวทมนต์แล้วก็ต่อสู้กับพวกคนที่แบบเหมือนกับจะพยายามเข้ามาชิงตัวเธอเข้ามาทำลายเพื่อนเธอเนี่ยเธอก็แบบเหมือนปลดปล่อยพลังเวทมนต์ออกมาแล้วก็บินได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็กึ่งๆกลายเป็นเหมือนกับหัวหน้าคณะปฏิวัตินิดนึงก็คือเป็นคนที่ช่วยเหลือพวกสัตว์ที่เหมือนกับถูกกีดกันแล้วก็ถูกเหยียดหยามเนี่ยในดินแดนออสแห่งนี้ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันมันน่าสนใจมากเกี่ยวกับเพลง Defying Gravity หรือว่าฉากฉากไคลแม็กซ์ตรงกลางของหนังเรื่อง Wicked เนี่ย คือผมว่ามันเป็นมันเป็นฉากที่ขวามากๆ แต่ว่ามันซ่อนอยู่ในหนังที่ก็ต้องถือว่าซ้ายแล้วกันในยุคนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าแบบโอ้ย Wicked เนี่ยนะซ้ายเซยอะไรนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าสังคมอเมริกาเนี่ยเป็นสังคมที่ที่อนุรักษ์นิยมสูงนะครับ จริงๆได้อย่างได้อย่าง Wicked เนี่ยก็ถือว่าซ้ายแล้วหรือยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับในยุค anti woke ยุคอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับหนัง Wicked เนี่ยก็ก็ถือว่าซ้ายแบบค่อนข้างมากเลย นะครับแต่ว่าในฉาก Defying Gravity เนี่ย สำหรับผมแล้วกันผมมันเป็นฉากที่ขวาฮะคือมันมันมีตรรกะหรือว่ามันมี logic หลายอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการขวามากๆ ก็คือว่าเป็นฉากที่ตัวเอกของเรื่องเนี่ยเหมือนกับตระหนักหรือรู้ในพลังความสามารถที่แท้จริงของตัวเองนะครับแล้วก็พลังความสามารถที่แท้จริงตัวนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยแบบสามารถแบบบินได้นะครับซึ่งอะไรพวกนี้มันมันมันมีความเป็นขวาอยู่สูงนะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆตัวละครเอลฟาบ้าเนี่ยก็ คิดอะไรเพื่อสังคมมาตลอดนะครับไอ้เรื่องของการพยายามจะใช้พลังเวทมนต์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งใน personality ของเธอเท่านั้น จริงๆ personality ใหญ่สุดของเธอเนี่ยคือเธออยากช่วยพวกสัตว์ที่ถูกกีดกันถูก discriminate นะครับก็คือตัวหนังทั้งเรื่องเนี่ยตัวเอลฟาบ้าเนี่ยจะมีความเป็นซ้าย มีความเป็นแบบนักปฏิวัติอะไรแบบนี้อยู่นะครับแต่ในฉากที่เธอตระหนักว่าเธอบินได้เนี่ยในฉากนั้นเนี่ย แทบไม่ได้มีการพูดถึงการกีดกันอะไรเลย มันเป็นเรื่องของเธอรู้สึกว่าคนรอบข้างเธอเนี่ยดูถูกเธอ แล้วก็สังคมเนี่ยพยายามแบบบีบให้เธอแบบตัวเล็กกระจ้อยร่อยนะครับแต่ในที่สุดเนี่ยเธอก็รู้สึกว่ากูไม่เอาแล้วเว้ยกูจะแบบกูจะบินกูจะแบบว่าลุยแบบว่าจะต่อต้านแรงโน้มถ่วง แล้วก็แบบกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง นะครับไอ้ concept ลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิด มันจะชวนให้นึกถึงไอ้คำของนิเชอร์ Übermensch นะครับก็คือแบบมนุษย์ที่แบบอยู่เหนือมนุษย์ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นตรรกะอะไรที่แบบขวามากๆ ก็คือฝ่ายขวาเนี่ยจะเชื่อว่าคนเราเนี่ยควรจะมีโอกาสได้บรรลุในศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ได้กลายเป็น Übermensch แบบนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้นะครับเฉพาะบางคนคนพิเศษบางคนเท่านั้นนะซึ่งมันก็เลยนำไปสู่แนวคิดเรื่องการเหยียดผิวเหยียดเพศอะไรนั่นแหละนะครับแต่ว่าสำหรับฝ่ายขวาเนี่ยขอให้มีคนบางคนเนี่ยกลายเป็น Übermensch ได้เนี่ยคนพวกนี้ก็จะไปทำให้สังคมเนี่ยดีเองในเวลาถัดมานะครับอันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นตรรกะในทางสังคมแบบขวาๆว่าทำไมแบบบางคนมันจะต้องแบบกลายเป็นแบบสุดยอดมนุษย์ผู้นำหรือกลายเป็นสุดยอดคน นะครับซึ่ง เอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมแล้วกันผมว่ามันมันเป็นตรรกะทางสังคมที่ค่อนข้างห่วยนะครับคือมันมันใช้ไม่ได้จริงหรอกคือคนคือการจะมาคาดหวังให้คนบางคนเป็นแบบสุดยอดมนุษย์แล้วให้สุดยอดมนุษย์เนี่ยไป ไปไปช่วยไปช่วยดูแลสังคมที่เหลือเนี่ยผมว่ามันไม่ make sense แต่ในอีกด้านนะครับถ้าพูดถึงในแง่ของความเป็นตัวเองหรือความเป็น individual หรือความเป็นความเป็นมนุษย์ของเราจริงๆอ่ะผมว่ามันมันเป็นตรรกะที่ดีมากและอาจจะดีกว่าความเป็นสุดยอดมนุษย์ของฝ่ายซ้ายด้วยซ้ำนะครับก็คือหรืออย่างน้อยเอาว่าผมอินกับมันแล้วกันนะครับความรู้สึกของว่าคนเนี่ยควรจะมีโอกาสได้กลายเป็นมืออาชีพได้บรรลุถึงศักยภาพในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วก็ไปให้สุดทางนะครับคือจะแบบถ้าสุดทางนั้นมันจะบินได้ก็ให้ก็ให้คนคนนั้นเนี่ยบินได้ไปเลย นะซึ่ง ผมว่า วีรบุรุษของฝ่ายซ้ายอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะครับคือ วีรบุรุษของฝ่ายซ้ายเนี่ยเอามันจะมันสำหรับผมแล้วกันมันจะมีความเป็นเป็น cult leader บางอย่างคือมันมันจะไม่มันจะไม่มาบินได้แบบนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของแบบคือเราจะตัดเรื่องช่วยคนออกไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยในในตรรกะของของขวาเนี่ยแบบคนที่เป็น Übermensch เนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือคนอื่นทีหลังได้แต่ว่าในตรรกะของซ้ายเนี่ยความความเป็นสุดยอดวีรบุรุษเนี่ยมันจะอยู่ที่การผูกจิตผูกใจคนมันจะอยู่ที่เป็นแบบภาวะผู้นำมันจะมีความ คือผมผมใช้คำไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอคติส่วนตัวด้วยผมว่ามันจะมีความเป็น cult leader บางอย่างอยู่นะครับคือเป็นผู้นำเขาอยู่ มันจะมีนิยายขวาขวาเรื่องหนึ่งซึ่งจริงผมเคยพูดถึงในพอดแคสต์แล้วล่ะก็คือ Fountainhead นะครับ Fountainhead เนี่ยเอา เอาตัวภาพวีรบุรุษสองแบบของซ้ายกับขวาเนี่ยมามาชนกันได้ดีมากเลยก็คือตัวตัวเอกของเรื่องเนี่ยโฮเวิร์ดโรกเนี่ยก็จะมีมีความเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเอลฟาบ้าแหละเป็นมนุษย์ที่แบบว่าบรรลุถึงจุดสุดยอดในในในวิถีของตัวเองแล้วนะครับในขณะที่ตัวร้ายของเรื่องเนี่ยทูฮีเนี่ย คือผมว่าเขาเป็นเขาเป็นคนที่คือคือไอแรนเนี่ยเขียนเขียนเขียนตัวร้ายซ้ายได้ผมชอบมากอ่ะคือผมชอบตัวละครทูฮีมากๆผมว่ามันเป็นตัวร้ายที่ซ้ายซ้ายแล้วก็เป็นคนแบบที่ที่เราเห็นในสังคมเยอะมากแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกคอเอาเท่าไหร่ก็คือเป็นคนที่มีความแบบเต็มไปด้วยความกำกวมแล้วก็ใช้ความกำกวมของตัวเองเนี่ยมาในการแบบว่าผูกใจคนอื่นนะครับการสร้างเขาของตัวเองขึ้นมาจากจากความกำกวมตรงนี้นะครับซึ่งผมว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมันตรงข้ามกับวีรบุรุษแบบขวาที่แบบ มันจะต้องบินได้อะ <laughs> เพราะมันบินได้ปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องมาคุณไม่ต้องมากำกวมคุณไม่ต้องมาอะไรแล้วคุณเป็นสุดยอดมนุษย์แน่นอน นะครับซึ่งตรงนี้มันมันน่าสนใจว่ามันฉากที่ดีที่สุดในหนังเนี่ยมันเป็นฉากที่มันขวาแต่มันอยู่ในหนังหรืออยู่ในละครที่มันเป็นซ้ายมากๆนะครับซึ่งผมมันก็สะท้อนยุคสมัยนะครับ Wicked เนี่ยมันออกมาอย่างที่บอกมันออกมาประมาณปี สองพัน เนาะซึ่งในในในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ขวากับซ้ายในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยหรือสังคมอเมริกาก็ตามมันยังไม่แยกขาดกันขนาดนี้นะครับคนยังเชื่อว่าคนเราเนี่ยสามารถเป็นขวาแล้วก็สร้างสรรค์สังคมให้ดีในในในทิศทางแบบซ้ายได้ซึ่งพอพอคิดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับพอคิดถึงเพลง Defying Gravity หรือฉากเนี้ยผมก็พยายามนึกว่ามัน มันมีหนังเรื่องอื่นหรือมีฉากอื่นในหนังเรื่องอื่นอีกไหมที่มันคล้ายๆกันคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวหนังมันมีความเป็นซ้ายอยู่แต่ว่าฉากที่มันเป็นไคลแม็กซ์หรือฉากเด็ดของมันเนี่ยมันมันสะท้อนความขวาออกมา นะครับผมก็ไปนึกถึงเรื่องหนึ่งก็เป็นหนังเก่ามากแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ เลยก็คือเรื่อง Motorcycle Diary นะครับสำหรับคนไม่รู้จักเนี่ยอันนี้เป็นหนังชีวประวัติของเชกัวรานะครับก็คือเป็นยอดนักปฏิวัติแบบชาวอเมริกาใต้เลยซึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่เล่าทั้งเรื่องนะครับไม่ได้เล่าทั้งชีวิตเขาแต่ว่ามันจะไปเล่าชีวิตเขาช่วงหนึ่งเนี่ยหลังจากเชเนี่ยสอบติดแพทย์ได้ก่อนที่จะเข้าไปเรียนหนังสือเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแบบขี่จักรยานยนต์เนี่ยออกไปท่องเที่ยวกับเพื่อนนะครับตอนนั้นคนที่รับบทเชเนี่ยก็คือกาเอลกาเซียเบอร์นาร์ดซึ่งดังมากดังมากในยุคนั้นนะครับแล้วก็พอออกไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยก็ได้เหมือนกับไปใช้ชีวิตอยู่กับชนเผ่าในในในอเมซอนเนี่ยอยู่ชนเผ่าหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความลำบากเรียนรู้เรื่องชนชั้นอะไรแล้วก็เหมือนกับตื่นรู้ทางความคิดนะครับมันเป็นหนังแบบแนว coming of age ฉากไคลแม็กซ์ของ Motorcycle Diary เนี่ยนะครับเป็นฉากที่คือคือไอ้ตัวตัวเผ่านั้นนะนะครับมันจะมันจะมันจะอยู่ติดกับริมอยู่ติดกับแม่น้ำแล้วคนก็จะพูดว่าเนี่ยแม่น้ำก็คือแม่ก็คือเป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำอเมซอนแหละตัวแม่น้ำนี้กว้างใหญ่มากแบบไม่มีใครที่จะแบบว่ายได้หรอกคือถ้าเกิดคุณว่ายข้ามไปเนี่ยคุณตายแน่นอนนะครับแต่นั่งเรือข้ามได้นะครับคือคนชาวเผ่าเนี่ยก็อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำนั่นแหละ ฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้คือฉากที่เชเนี่ยพยายามที่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำนี้นะครับซึ่งตอนที่ว่ายเนี่ยตอนแรกคนก็แบบเฮ้ยไอ้หนุ่มนี้ไม่รอดแน่แบบต้องเตรียมหาทางช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเชก็ว่ายข้ามไปได้แล้วก็เหมือนกับกลายเป็นวีรบุรุษกลายเป็นฮีโร่ขึ้นมานะครับ ฉากนี้เนี่ยผมจำได้ว่าตอนตอนที่หนังฉายใหม่ๆเนี่ยหลายคนไม่ชอบนะครับหลายคนรู้สึกว่ามันมันจะใส่ไปทำไมคือโอเคมันมันอยู่ในนั่นน่าจะอยู่ในชีวประวัติจริงๆนะครับคือมันใส่ได้แหละแต่ว่าแบบทำไมต้องทำให้มันเป็นไคลแม็กซ์เป็นฉากสำคัญของเรื่องด้วยคือตอนนั้นเนี่ยที่ผมจำได้ก็คือเขารู้สึกว่ามันเป็นฉากที่แบบชายแท้มากๆอ่ะคือคุณพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่ด้วยการแบบใช้วิชาแพทย์หรือใช้อะไรช่วยเหลือสังคมแต่คุณพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำตัวเป็นชายแท้กว่าคนอื่นแบบไปทำในสิ่งที่เขาบอกไม่ให้ทำก็คือแบบไปว่ายข้ามแม่น้ำแล้วก็ว่ายได้สำเร็จนะครับซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องเป็นฉากสำคัญอะไรในเรื่องขนาดนั้นด้วย นะครับก็คือว่าจะจะพูดแบบถ้าถ้าใช้ภาษาแบบที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ก็คือมันเป็น มันเป็นฉากที่มันมีความเป็นขวาบางอย่างนะครับอยู่ในอยู่ในภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับวีรบุรุษของฝ่ายซ้าย นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ชอบหนังเรื่อง Motorcycle Diary มากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ก็อาจจะเพราะเหตุนี้แหละก็เลยไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกเกลียดฉากนี้นะครับคือในความรู้สึกผมตอนที่ผมดูเนี่ยคือคือวิธีวิธี rationalize ของผมแล้วกันคือคือผมเป็นคนไม่กลัวน้ำนะครับจริงๆผมเป็นคนค่อนข้างชอบน้ำเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าในหนังเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูว่าไอ้แม่น้ำสาขาอเมซอนสาขานี้เนี่ยมันกว้างใหญ่เลยขนาดนั้น นะครับคือคือความรู้สึกผมคือถ้าผมเป็นคนที่แข็งแรงหน่อย ผมว่าผมก็ว่ายข้ามได้นะครับคือคือหนังมันคือผมรู้ว่าแม่น้ำอเมซอนเนี่ยนะครับบางส่วนที่มันกว้างมันกว้างแบบสุดๆแบบแบบไม่มีทางอะยังไงก็ตายแน่ๆถ้าข้ามแต่ว่าไอ้ไอ้ตรงสาขานั้นอะมันมันก็ดูมันก็ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่ไปกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรขนาดนั้นนะครับคือรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นแบบชายแท้ที่แข็งแรงนิดนึงเนี่ยคุณคุณยังไงคุณก็ว่ายข้ามได้แน่ผมก็เลยตีความไปว่าจริงๆแล้วไอ้ที่บอกว่าว่ายข้ามไม่ได้เนี่ยว่ายแบบเราต้องตายแน่นอนเนี่ยมันเป็นแค่แบบเป็นแค่มิตรอ่ะเป็นแค่เรื่องเล่าที่คนเอามาหลอนๆกันเท่านั้นซึ่งเชเนี่ยก็จะพยายามพิสูจน์ทลายก้าวข้ามแบบไอ้เรื่องเล่าตรงนี้นะครับโดยการว่ายข้ามแม่น้ำ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าฉากนี้มันมันมีความขวาอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นฉากที่แบบ embody ความความรักในอิสระเสรีภาพแล้วก็การที่บอกว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันจะต้องติดอยู่ในกฎเกณฑ์ทำไมฉันจะต้องติดอยู่ในความกลัวหรือเรื่องเล่าของคนอื่นด้วยนะครับคือมันก็มันก็มีความซ้ายแต่ขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นขวาได้เหมือนกันนะครับแต่ที่ผมที่ผมนึกขึ้นมาเพราะว่าอย่างที่บอกแหละสมัยนั้นมันมีคนวิจารณ์ฉากนี้เนี่ยในทางในทางนี้ซะเยอะว่าเอ้ยมันมันเหมือนเป็นฉากที่แบบ ผู้กำกับเนี่ยไม่เข้าใจซ้ายจริงๆแล้วก็เลยแบบใส่ฉากไคลแม็กซ์ที่มันเป็นขวาขวาอะไรแบบนี้ออกมานะครับก็เลยอยากหยิบมาพูดถึงนะครับเพราะว่าอยากจะเอามาเปรียบเทียบกับฉาก Defying Gravity ที่ที่อย่างที่ผมบอกแหละว่ามันเป็นจุดพีคของหนังนะครับ ที่ที่หนังเนี่ยตัวหนังมันอะไรมันมันเป็นซ้ายมากๆแต่จุดพีคของมันเนี่ยมันกลับกลับเอาตรรกะแบบขวาเนี่ยมันใส่ลงมาแล้วมันทำมันทำได้ดี นะครับ สรุปอันนี้ก็อาจจะไม่ได้สรุปเป็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรมากนะครับแต่ผมก็ถ้าถ้าถ้าตัวตัวผมเองแล้วกันนะครับผมก็ยังมีความมีความเชื่อในในอุดมคติแล้วก็สังคมแบบแบบฝ่ายซ้ายหลายอย่างอยู่ แต่ถ้าพูดถึงคนที่เป็นวีรบุรุษแบบซ้ายจริงๆผมไม่ค่อยชอบนะครับผมกลับรู้สึกว่ามันมันก็หนีไม่พ้นแหละว่าจริงๆแล้วผมว่าฝ่ายขวาเนี่ยเข้าใจความเป็นวีรบุรุษหรือว่าเข้าใจจิตจิตใจบางอย่างของมนุษย์ที่ที่อยากจะบรรลุจุดสูงสุดที่มัน มันบินได้อะมันมันไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเขาไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปเอาความกำกวมอะไรมามามาหลอกคนอื่นเลยว่าฉันดีฉันดีจริงหรือเปล่าคือมันมันมันพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าเออมึงดีแน่ๆนะครับซึ่งไอ้สปิริตตรงนั้นแหละนะครับคือ มันมันเป็นบางอย่างที่ผมคิดว่าอยากจะอาจจะเก็บให้คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมหรือว่ามีแนวคิดแบบแบบซ้ายๆเนี่ยนะครับเก็บไปคิดดูนะครับน่าจะดีนะครับนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็มาฟังกันต่อสวัสดีครับ